แจน
หืม
มึงลองคิดดูเล่นๆนะเว้ย ถ้ามึงขอพรได้3 ข้อ มึงจะขออะไรวะ
ข้ออะไรของมึงวะ
เออน่า กูอยากรู้
อืม กูคงขอให้บิวกิ้นมาจีบกู
เหรอ
ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก แม้แรกเจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล
แถวนี้นี่ร้อนจังเลยนะ คงเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ย มีคนฮอตอยู่
มึงเวลากูไปตึกศิลปศาสตร์ทีไรกูไม่เคยได้กินอย่างอื่นเลยนอกจากถั่วเบอร์น่ะ
มึงไปหลงกลเขาไง นี่ถ้ามึงไม่ซื้อตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเรียกนะมึงต้องกินทุกวันนี้หรอก
จริงมึง เอาถุงนึงค่ะเอาอะไรดีอะ
นี่อ่ะ
เอาเนี้ยอันนี้ก็ได้ค่ะ เบอร์นาร์ดอีกแล้วอะ
มึงไปสบตาเขาไง
แต่มันก็อร่อยนะ มันก็อร่อยดี อืม เนี่ยมึง ถ้าสมมติกูไม่ต้องซื้อถั่วเบอร์นาร์ดนะ กูก็คง
คงอะไรวะ ข้อสุดท้ายแหละ มึงจะขออะไรวะ
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ อืม
เร็วๆนี่จินนี่จ๋าอยู่นี่นะเนี่ย
มึงรีบจังอ่ะ กูคง ขอให้กูได้นอนมั้ง
โอ้โห ยิ่งใหญ่ชัด แบงก์กู้ยืมเงินมา100 บาท ต้องเครดิตอะไร
เครดิตเหรอ รายได้ป่ะมึง
หนี้สิน
โอ้อะไรเนี่ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ให้กูพักเถอะไม่ไหวแล้ว
ไหนดูดิ นะเนี่ยหมดเนี่ย ไปทวนใหม่ไป
โอ้ย
พูดถึงพรมึงนี่ก็ตลกเหมือนกันเนาะ แต่ละข้อแม่ง คนอื่นนี่ อยากรวยอยากมีตังค์ ของมึงอะ อยากนอน
ทำไมอ่ะว่ากูอยากนอนอ่ะ
<laughs> ตลกดี ไม่เคยมายืนตรงนี้ตอนเย็นๆเลยนะ
อืม
สวยดีเหมือนกัน
ว่าแต่ กูบอกของกูไปหมดแล้วสามข้อ แล้วมึงอ่ะพรสามข้อจะเลือกอะไร
กูว่า กูคงไม่ต้องขอแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ พรของกูก็ อยู่ตรงนี้แล้วไง
อยากบอกให้รู้ อยากบอกให้รู้ แค่อยากบอกให้รู้ เท่านั้นเอง แค่อยากบอกให้รู้ อยากบอกให้รู้ แค่อยากบอกให้รู้ เท่านั้นเอง